สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาชม ต้นบอนสีนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ใบมันสวยงามมากนะครับ นี่ก็ใบใหญ่ สถานที่มันมีน้อยครับ ก็เลย มาแซมไว้ข้างบ้าน เดี๋ยวว่าจะ หาที่ตั้งให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย เพราะว่าพวกตระกูลบอนนี่ ภรรยาผมชอบปลูกมากๆ ก็เลยต้องจัดสถานที่ให้เขาซะหน่อย สวยครับใบขึ้นสวยมาก เดี๋ยวว่าจะไปหาจัดสถานที่ให้เขาอยู่ไหม เพราะว่า พวกต้นบอนนี่มันต้องอยู่ในที่ร่ม มันถึงเจริญเติบโตได้ดี อันนี้ผมก็ใช้ น้ำหมัก บำรุงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันจะมีธาตุอาหารที่ครบถ้วนครับ กลางบ้านนี้ก็จะปลูก ไม้ดอกไว้นะครับ ต้นชวนชม ดอกสวยมากเลยครับเนี่ย จะตั้งไว้หน้าบ้าน ประดับหน้าบ้านก็ดูสวยดี ที่หน้าบ้านนี่จะตั้งไว้เป็นส่วนน้อยครับเพราะว่า ตื่นมาตอนเช้ามันจะโดนแดด มันก็จะ ทำให้การเจริญเติบโต ไม่เท่าที่ควร ที่หน้าบ้านนี้ก็จะปลูก ไม้ดอก แล้วก็ไม้เลื้อย แต่ตอนนี้ไม้เลื้อยมันยังไม่ออกดอก เดี๋ยวถ้าออกดอกวันไหนเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปไว้ให้ดู มันมีที่ตั้งน้อยครับอันนี้ ก็เลยเดี๋ยวต้อง ปรับปรุง ที่ตั้งใหม่ ครับเนี่ยครับยังปลูกไว้อีก เยอะแยะเลย นี่ก็ไว้หน้าบ้านแต่ว่า อยู่ในคอกเลยอันนี้ แรกแมลงมันรบกวนก็เลยคุมมุ้ง แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วก็เลยเปิด ซึ่งกำลังจะ โตกำลังจะงาม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบนะครับขอกำลังใจจากท่านด้วยนะครับ ขอกรุณา กดแชร์กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ